ขอเสียงปรบมือดังๆครับให้กับศิลปินฝ่ายชายด้านหน้าเวที กราบขอบพระคุณครับทุกกำลังใจ ทุกความรักทุกความเมตตาทุกความศรัทธาที่มีให้กับทีมงานการแสดงของพระเอกปริญญามหาบัณฑิตพระเอกมาทองคำศรรามน้ำเพชร ขวามือของท่านผู้ชมครับน้องตัวรุ่งอรุโนไทยลูกหลานของพระคุณท่านชาววิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทอง ผู้ฝึกสอนชุดนี้ ถัดมาครับน้องนนทวัฒน์หลานพรเทวา น้องบอลจากบ้านสามบ่อน้องโนเกียไทยแลนด์ก็ทาเลนต์ น้องนิวแมวเซาหรือเฉินหลงสอง ผู้ฝึกสอนการโชว์ชุดนี้ น้องโบนัสลูกท่าเรือ น้องม่อนกัมปนาทและ น้องโดนัทสมเด็จน้อย การโชว์ชุดนี้ครับเป็นศิลปะการต่อสู้ และเป็นอาวุธตั้งแต่สมัยโบราณนานมา มีทั้งไม้พอง ไม้ซองหรือไม้สั้นดาบเดี่ยวดาบคู่ เป็นศิลปะการป้องกันตัว นำมาถ่ายทอดแสดงให้กับท่านผู้ชม ชาววัดบางจัก จังหวัดอ่างทองได้รับชมกันในวันนี้ ทีมงานศรรามน้ำเพชรนะครับขอกราบขอบพระคุณทางคณะเจ้าภาพพันตำรวจโทพีรพัฒน์พานทอง รองผู้กำกับสน.ประชาชื่น คุณเนตรดาว หรือซอมิน ที่ได้จัดหาทีมงานของศรรามน้ำเพชรมาทำการแสดงในวันนี้เป็นงานพิธีเบิกเนตรท้าวเวสสุวรรณวัดบางจักพระมหาวันดีสิริทัตโต เจ้าวาดวัดบางจักครับ ฝากตัวเป็นลูกเป็นหลานของพระคุณท่านช่วยเมตตาทีมงานศรรามน้ำเพชรแบบนี้ตลอดไป มีงานครั้งหนึ่งคราวใดอย่าลืมเรียกใช้ทีมงานศรรามน้ำเพชรครับ เริ่มแล้วครับ ขอเสียงปรบมือ ให้กับความสามารถของศิลปินฝ่ายชายในทีมงานครับ เสียงปี่กลองเริ่มเร่งขึ้นแล้ว ต่างคนต่างเข้าขยับหาคู่ของตนเองเริ่มด้วยคู่แรกครับ ตีตีตีโดนนี่ไง ขวามือของท่านครับน้องโดนัทสมเด็จน้อยซ้ายมือน้องโนเกียไทยแลนด์ก็ทาเลน มาแนววุธ ไม้พองและไม้ซองหรือไม้สั้นเอง หลอกล่อหลอกล่อเนี่ยเดี๋ยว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 โอ้หลอกล่อหลอกล่อ ฟาดล็อกเข้าไว้ ค่อยๆตายค่อยๆตายตายให้งงโดนนี่ไงอุ้ย ไม่เกี่ยวกับเล็กใหญ่หัวใจสำคัญสุด ว่องไวว่องไว ย้ายขายหน้าลูกวันนี้มาเล่นบ้านเราอ่างทองโชว์ไปเลย ตีตี ล็อก ตีกูเหรอฮะหลายรอบแล้วนะเดี๋ยวเธอเดี๋ยวเธอเดี๋ยวเธอฟาดแม่งเลย ตบโอ้โหโหดจัด ดูสิครับว่าวันนี้จะตบหลังมือหรือเปล่า นี่ นี่ไงโอ้โห โหดมากจักรพรรดิไตรภพ เดี๋ยวเธอมึงเดี๋ยวเธอมึงเดี๋ยวเธอ ตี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 นี่ไง เอออยู่นี่ มาเดี๋ยวมือเปล่าก็สู้อันแน่เป็นไง เล่นใกล้บ้านไม่ได้เขาจะลำแบบนี้แหละครับ เหลี่ยมเขาเยอะเตะเตะ ม้วนไปหนึ่งดอก เดี๋ยวเถอะมึงเดี๋ยวเถอะมึง เฮ้ย ม้วนม้วนโดนโอ้ย สู้เปล่าสู้ไม่สู้ ไม่สู้หลีกไป จะฟาดเฮ้ยเล่นทีเผลอนี่ว่า จดจดจ้องจ้องจดจดจ้องจ้องเสียงปีกองเร่งขึ้นเอาไงอย่าอย่าซ้ำเฮ้ยอย่าเด้นี่ไง เฮ้ยนี่เอาจริงเว้ย คู่ต่อไปครับขวามือน้องบอลจากบ้านสามบ่อซ้ายมือน้องโบนัส ลูกท่าเรือหลานชายของดาวร้ายพงษ์พัฒน์ลูกท่าเรือ มาในชุดดาบเดียว ฟาดกันหน้าดูเลยคู่นี้ ฮ่า นี่ โจโจจ้องจ้องโจโจจ้องจ้องโอ้ย ง่ายโบนัสมันเอาจริงว่ะเฮ้ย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 ยังไงยังไงเออเดี๋ยวจะตีแม่งเลยเดี๋ยวเออมึงมองอะไรวะ ไอ้นี่เห็นนิ่งๆลูกเล่นเยอะ นี่ครับฟันไม่เหมือนกันสักวันฟันไม่ซ้ำเพราะจำไม่ได้ เฮ้ยยังไง อย่าซ้ำเว้ยอย่าซ้ำ นี่ครับ คู่นี้ครับน่าจับตามองขวามือนนทวัฒน์หลานบอลเทวาซ้ายมือน้องม่อนกัมมนาถ มาในชุดดาบคู่โอ้ยจัดไปแล้วดอกแรกโอ้โหโอ้โหยิ้มหวานยิ้มหวานมาเด้มาเด้มามา มาเด้มาเด้กลัวที่ไหนแล้วมาเด้ เฮ้ยฟันกันจริงจังไว้คู่นี้ ยังไง งานที่แล้วฟันไปฟันมาคิ้วหายไปข้างครับ งานนี้ดูอะไรจะหายบ้าง มาเด้มาเด้มาเด้ เฮ้ย ฟาดอย่าซ้ำแน่โอ้ยโอ้ยเฮ้ยอย่าไปลุมมันอย่าไปลุมมัน ทำมันทำหมาดีกว่า คู่นี้ครับปรมาจารย์คู่หยุดโลกอาจารย์ผู้ฝึกสอนด้วยกันทั้งคู่ซ้ายมือน้องตัวโรโรโนไทยขวามือน้องนิวแมวเซามาด้วยความว่องไวว่องไวกลัวซะที่ไหนแล้ว มาดิ ตีตีเฮ้ยมันฟาดกันจริงๆโมโหอะไรกันมาเนี่ยตีตีเฮ้ยทะเลาะอะไรกันวะโอ้โหโอ้โหถีบแม่งเลย โหดจัด เอ๊ะ น้องนิวยอมเปล่า โอ้แม่จ๋าแม่ขอแรงใจให้หนูหน่อย แม่คนข้างหน้าครับกำลังพัดอยู่ต้องวางพัดมาปรบมือให้มึง แน่นอนจริงๆจดจดจ้องจ้องเอาดิว่องไวว่องไวเฮ้ยอย่าไปยอม เฮ้ยยังไงยังไงได้ไง ได้คืนแล้วน้องนิวฟ ดแม่งเลยโดนนี่เล่นที่เผลอไอ้ตัว ให้ครูตัว โอ้โหสุดยอดเก่งเลยฟาดเลยนี่นี่ไงโดนไปหนึ่งดอกโอ้ย โอ้ยเตะเข้าไม้พองเอาดินี่ต่างคนต่างเดี้ยงทั้งคู่ตายตายครับมือปี่ตาย แท็กทีมครับเอาน้องโนเกียเข้ามาแทน ยังไง ว่องไวว่องไว โอ้ย ฟาดฟาดลุยล็อกเขาไว้ อย่าอย่าอย่าโอ้ยตบอ่ะอ้า ดีดเข้ากล่องดวงใจเฮ้ยยังไงโอ้ยกดลงไปอีก เออเออตายตายอย่านะ โอ้ย อ้า โอ้ยโอ้ยครูตัวทำไมชอบงัดน่ะ โอ้โหโอ้โหเดี๋ยวนี้เล่นท่ายากโอ้ยขึ้นบันไดงัดด้วยเฮ้ยตัวนี่ร้ายกาจ อะไรอะไรหันมาพูดอะไรไม่รู้เรื่อง
เฮ้ย
เอาละครับต่างคนต่างเข้าหาคู่ตัวเอง
เอาเฮ้ย
คู่ใครคู่มันดูกันเอา ขอเสียงปรบมือให้กับศิลปินฝ่ายชายด้านหน้าเวทีครับ น้องโต้รุ่งรุ้งโนนไทยน้องนิวแมวสาวน้องโนเกียไทยแลนด์ก็ทะเลนน้องโดนัทสมเด็จน้อยน้องโบนัสน้องบอลจวันสามบอ น้องม่อนกำมนาถและน้องนนทวัฒน์หลานพรเทวากราบขอบพระคุณท่านผู้ชมด้านหน้าเวทีทุกๆท่านขอบพระคุณครับ
ขอบคุณครับ กราบขอบพระคุณสำหรับเสียงปรบมือที่มอบให้กับ